ข้อดีของการพูดแล้วเห็นฟันบนมีอะไรบ้างวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะทำวิดีโอนี้เนื่องจากมีน้องคนหนึ่งทำ response video จากคอนเทนต์ของตรินที่ลงไปเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนว่า การพูดแล้วเห็นฟันบนเนี่ย มันช่วยอะไรหรอ น้อง feel งงนิดนึง อยากได้คำตอบ วันนี้พี่มาตอบให้แล้วค่ะ scientifically proven มีผลการรับรองจากวิทยาศาสตร์บอกว่าคนที่พูดแล้วเห็นฟันบนเนี่ย จะถูก perceive คือถูกรับรู้ว่าเหมือนว่าจะเป็นคนที่ friendly กว่า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนาะว่าดูเหมือนยิ้มตลอดเวลา สอง เป็นคนที่ดู confident ที่มีความมั่นใจนั่นเองนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำให้หน้าดูเด็กลงด้วย เวลาพูดแล้วเห็นฟันบนเนี่ยเป็นเทคนิคการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดาราหรือว่า celebrity เขาทำกันนะคะ หลายๆ คนไปทำฟันมานะ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น จัดฟันเอยใดเอยเสียตังค์ไปหลายบาท แล้วคุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยถ้ายังพูดแบบเดิมอยู่คือพูดปิดปากไม่เห็นฟันแบบเนี้ยมันก็เหมือนว่าเราเสียตังค์เปล่า จ่ายตังค์ไปหลายแสนแต่ไม่ได้show off อะไรที่จ่ายตังค์ไปเลย ดาราหลาย ๆ คนทำ ceramic veneer ที่เรียกว่า Hollywood Smile นะคะทำให้ฟันสวยเรียงตัวกัน แต่ถ้าพูดแล้วไม่เห็นฟันเนี่ย เออทำทำไมใช่ไหม มันก็เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ น้องลองดูในทีวีในซีรีส์ก็ได้ ดาราหลายๆคนเวลาพูดเนี่ยก็จะโชว์ฟันบนกันซะส่วนใหญ่ แล้วก็อีก point หนึ่งนะคะที่น้องเขา mention คือทำอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยมันดูไม่ตลกหรอ ก็ถ้าทำอย่างนั้นมันก็จะดูตลกนะคะ เพราะว่ามันดู force มันดูแบบพยายามเนาะ ประเด็นคือเราจะต้องฝึกให้มันรู้สึกเป็นธรรมชาติมากที่สุด เราไม่ได้ต้องการที่จะยิงฟันอย่างนี้ตลอดเวลา That's not the point ประเด็นคือโชว์นิดๆหน่อยๆได้ พูดให้มันโชว์นิดๆหน่อยๆทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ วันนี้มีวิธีฝึกอีกหนึ่งวิธีมาฝากนะคะ วิดีโอที่แล้วเนี่ยพี่พูดถึงว่าเวลาจะพูดเนี่ยให้ฝึกกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ฝึกยกมันขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยเปิดปาก ถ้ามันยังไม่เปิดเนี่ยให้นึกถึงคำว่า สิบสี่ สิบสี่ เลข สิบสี่เนี่ยแหละ เวลาพูดถึงเลข สิบสี่ ปุ๊บ เห็นไหม เปิดละ ยิ้มละ เห็นฟันละ สระอี สระเอ พวกเนี้ยมันจะช่วยยกกล้ามเนื้อบริเวณนี้ทำให้เราโชว์ฟันสวยๆของเราได้อัศจรรย์มาก ถ้าอยากฝึกแบบให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเมื่อยหน่อย Find yourself a pen ไปหาปากกามาแท่งหนึ่งนะคะ อะไรก็ได้เป็นไม้ก้านเล็กๆนะ คาบไว้ สวัสดีค่ะ ชื่อตรินนะคะ อายุสามสิบปีค่ะวิธีนี้เนี่ยมันก็จะเมื่อยหน่อยนะ แต่ว่าเปิดกล้ามเนื้อได้ น้ำลายอาจจะไหลนิดหน่อย ก็เป็น trick ดีๆ ที่เอามาฝากกันในวิดีโอนี้ อันนี้มันเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพเนาะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลที่พี่คิดว่าทำแล้วมันทำให้ดูดีขึ้น I'm not telling you what to do ไม่ได้บังคับว่าหนูต้องทำนะ ถ้าหนูคิดว่ามันเหมาะมันควรก็ทำ ถ้าคิดว่าที่ทำอยู่มันโอเคแล้วชอบแบบนั้นมากกว่าก็ไม่ต้องทำก็ได้